ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับพามา ชมสวนมะเขือเทศราชินีนะครับผมแล้วก็มาดูว่า มะเขือเทศราชินีนะครับที่ปลูกไว้นะครับก็ มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับปลูก คละปะปนกันไปนะครับตอนนี้ ผลเริ่มสุกแล้วนะครับเนาะอันนี้ผมปลูกแบบ ใส่ปู ผ้าพลาสติกนะครับเพราะช่วงที่ปลูกนี่คือ ฝนตกนะครับค่อนข้างหนักนะครับตอนนี้ก็ ผลเริ่มสุกแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าแต่ละสายพันธุ์นะครับ มันเป็นอย่างไรบ้างนะลักษณะของผลแล้วก็รสชาติเนาะ นะครับ ปีนี้ถือว่าปลูก เยอะเนาะนะครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกพันธุ์ชีบ้านะครับเนี่ย ผลก็จะค่อนข้างโตหน่อยนะครับเนี่ยผลออกสีแดงเข้มนะครับสลับลาย นะครับเนี่ย ลายแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าพันธุ์ชีบ้าเนาะ นะครับเนี่ยผมลองชิมดูรสชาติเนาะ เดี๋ยวผมเด็ดมาชิมลูกหนึ่งนะครับเนี่ย ลูกค่อนข้างโตนะครับเนี่ย ชีบ้านี้ค่อนข้างโตกว่าเพื่อนเลยเนาะ ครับเดี๋ยวผมลองชิมดูนะครับชีบ้าจะเป็นอย่างไรเนาะ นะฮะ อร่อยครับเนื้อค่อนข้างเยอะ นะครับ ไม่เปรี้ยวนะครับพันธุ์นี้เนาะ นะครับเนี่ยโดยรวมแล้วไม่เปรี้ยวนะครับแต่เนื้อค่อนข้างเยอะมากผลโตนะครับเดี๋ยวไปดูพันธุ์ต่อไปเนาะ นะก็จะมีสีเหลืองนะครับสีเหลืองนี้ ผมปลูกสวีทบอยเนาะ นะครับแล้วก็มีซันซูก้าด้วยนะครับอันนี้สีเหลือง เนี่ยเหลืองเข้มนะครับ ถ้าเป็นสวีทบอยนี่เขาจะหวานมากนะครับผิวเนื้อเขาจะบางนะครับเนี่ยบางใสนะครับเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ หวานนะครับ หวานกว่าชีบ้าอีกเนาะ หวานมากนะครับเนื้อก็ค่อนข้างเยอะอยู่ นะครับ ผล นะครับ สีเหลืองนี่เขาจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่เนาะ นะครับพวงหนึ่งก็เนี่ยเขาจะแตกออกมาอีกเนาะเนี่ย นะครับแต่ตรงข้ามกับ ชีบ้านะครับชีบ้านี้จะดกนะฮะ เนี่ย ลูกเขาจะเล็กกว่านะครับแต่ชีบ้านี้นะลูกเขาจะโต นะครับ โตมากนะครับเนี่ย ดูครับเนี่ยผลเขียวก็จะประมาณนี้ออกลายๆแล้วนะครับ เนี่ยก็ปลูกปะปนกันไปเลยนะครับทั้งสีเหลืองอันนี้สีแดงนะครับอืม สีแดงลูกยาวรีแบบนี้ก็จะมีอยู่สองสายพันธุ์นะครับที่ปลูกก็คือ โทนี่หนึ่งศูนย์สี่แล้วก็ อ่าคิงฟิชเชอร์นะครับลูกโตแบบนี้ได้เป็นโทนี่ นะครับ อ่าโทนี่หนึ่งศูนย์สี่นี้ก็คือเป็นพันธุ์ที่สวนปลูกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ปลูกมาตลอดเลยเนาะปลูกประจำเลยเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ อืม หวานอร่อย อร่อยมากนะครับ โอ้หวาน อร่อยนะครับเนาะ เนี่ยมีสีเหลืองตัวนี้ก็ น่าเป็นสวีทบอยเหมือนกันเนาะ จำไม่ค่อยได้อันนี้จะเหลืองออกเข้มๆออกสีส้มเนาะ นะครับ เนี่ย ผลค่อนข้างดกนะครับ อืม อ๋อครับ เพิ่งเริ่มสุกนะครับเพิ่งเริ่มสุก อันนี้ สีเหลืองจะค่อนข้างยาวเนาะเนี่ยอันนี้จะเป็นลายยาวน่าจะเป็นอีกพันหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นชูการ์มูนหรืออะไรเนาะนะครับเนี่ยลักษณะของผลเขาจะ ยาวอันนี้จะยังไม่สุกเท่าไหร่ เนี่ย นะครับจะเขาจะเหลืองออกสีเหลืองจ๋าเลยเหลืองอ่อนๆนะครับเนี่ยพันนี้ เดี๋ยวชิมดูนะครับเช็ดๆเพราะว่าปลอดสารนะครับ อือหือ พันนี้จะหวานมาก ได้เป็นชูการ์นะครับชูการ์มูน หวาน เดี๋ยวมาดูตัวนี้สีแดงตัวนี้ผลเรียวๆเนี่ยเล็กๆได้เป็น Kingfisher อันนี้คือค่อนข้างหวานมากนะถ้าเป็น Kingfisher เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ หวาน นะครับ หวานมาก อร่อย นะครับอร่อยทุกสายพันธุ์เลยเนี่ยค่อนข้างดกนะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวมาดูมันจะมีช็อกโกแลตอีกด้วยนะครับเนี่ยอันนี้ลูกเล็กนี่น่าจะเป็น Kingfisher อีกเนาะเนี่ยฮะเนี่ย เล็กๆเรียวๆยาวๆอย่างเนี้ย นะครับ ค่อนข้างดกเลยนะครับเนี่ยอันนี้ลูกโต นะครับลูกโตนี้น่าจะเป็น โทนี่หนึ่งศูนย์สี่ นะครับเนาะเนี่ยอันนี้สีเหลืองอ่อนนี้อีกพันหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้ว่าพันอะไร นะครับเนี่ย อ๋อลองชิมดู อือหือหวาน Kingfisher นี่หวานมาก เนี่ยเดี๋ยวผมลองดูพันนี้นะครับโอ้จับปุ๊บแตกเลย นะครับ โอ้หวาน หวานกว่าพันธุ์อื่นๆที่ชิมมา พันธุ์ที่ผ่านมาคือ กินตัวนี้ตัวนี้จะแบบหวานไปเลยนะครับหวานกว่าเพื่อนเลยเนาะ อร่อยมาก อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกโอ้โหตรงนั้นดกมากเห็นไหมครับ เนี่ย อ่าเดินดูตรงนี้มัน อ่าดินแห้งนะครับเนาะแต่ก็ ยังมีต้นที่มันยังแข็งแรงอยู่นะครับโหมาดูอีกพันหนึ่งครับเนี่ย อันนี้เป็นช็อกโกแลต นะครับสีดำเลย นะครับ โอ้ นี่ก็ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเข้าซอยไหนดี นะครับเดี๋ยวเข้าซอยนี้ก็ได้นี่ โอ้โหอันนี้ผลสีดำเลยนะครับเนี่ยน่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวเด็ดมาชิมดู นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ช็อกโกแลตเลยนะครับเนื้อสีดำผลสีดำ นะครับ เราชิมดู อืม อันนี้ เนื้อจะนิ่มเมล็ดเมล็ดเขาจะเยอะนะครับ เนื้อเขาจะเมล็ดเขาจะเยอะก็มีรสเปรี้ยวกว่าที่ผ่านมา และอาจจะเป็นว่าผมกิน สีเหลืองเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วมันมันหวานมาก พอมากินตัวนี้ก็อาจจะรสชาติอาจจะ ออกเปรี้ยวนิดๆนะครับไม่ใช่ว่าเปรี้ยวจ๋านะครับเปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวนิดเดียวเนาะ นะครับถ้าเกิดใครชอบเปรี้ยวนิดๆนี้จะ ถือว่าอร่อยเนาะ เนี่ยอันนี้ชีบ้า ต้นหิวน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรดน้ำละ นะครับ โอ้ค่อนข้าง ดกแล้วก็ค่อนข้างเยอะเลยเนาะ นะครับเนี่ย ก็ มีหลายสายพันธุ์นะครับปะปนกันไปเนาะ นะครับเนี่ย นี่โอ้เพิ่งเริ่มสุกนะครับเนี่ย เพราะว่าไปทำข้าวโพดก็เลย ไม่ค่อยได้เข้ามาเนาะ เนี่ยผลนี้ก็ ลูกโตมากนะครับเนาะอาจจะสังเกตโดยลักษณะทั่วไปแล้ว ลูก ชีบ้านะครับเนี่ยสี ลายแบบนี้นะครับลูกเขาจะโตนะครับแต่รสชาติก็ถือโอเคแต่ว่าลูกจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่เนาะ พวงหนึ่งก็ประมาณ หกเจ็ดลูกนะครับเนี่ย นะครับประมาณหกเจ็ดลูกถึงแปดลูกนะครับแต่ว่าสีแดงโทนี่นี่ก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตก็ไม่เยอะนะครับเนี่ยประมาณ เจ็ดแปดลูกนะครับต่อพวงเนาะ นะครับ แต่พวกนี้จะเยอะหน่อยพวกโทนี่นะครับพวกนี้ก็จะค่อนข้างเยอะ เนี่ย โอ้นี่ไง ลักษณะลำต้นก็คล้ายๆกันนะครับเป็นทรงพุ่มก็ดอก ผลก็เป็นไปเรื่อยๆเนาะ นะครับเนี่ย โอ้ค่อนข้าง ดกแล้วก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ย ปีนี้ก็ตอนเพาะก็เพาะแยกนะครับเนาะเพาะแยกแต่ละสายพันธุ์นะครับแต่ว่า เวลาย้ายลงแปลงปลูกก็ มีหลายคนที่ย้ายนะครับแล้วก็หลายคนปลูกก็ทำให้ อ่า มันก็ปะปนกันไปนะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เก็บทานได้ทุกสายพันธุ์แล้วก็ มันขึ้นแบบนี้ก็ดีนะครับเนาะมันปะปนกันไปมันก็ทำให้ อ่าเราสามารถ อ่าเก็บคละกันได้เลยเนาะนะครับหรือแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะครับแต่ว่าผมชอบแบบนี้เนาะ เนี่ย โดยรวมแล้วนะครับรสชาติของแต่ละสายพันธุ์นี้ถือว่าผ่านเลยเนาะ นะครับอันนี้ผมทำค้างเนาะนะครับเนี่ยเสามัน มันผมทำไว้ปีนี้ประมาณเมตรเจ็ดสิบนะครับเนาะแต่ว่าต้นเขาสูงมากนะครับถึงสองเมตรเลยเนาะ เพราะนั้นก็เลยต้องถักแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดทำต้นสูงมันมีปัญหาเรื่องลมนะครับลมลมค่อนข้างแรงแล้วก็ต้นหัก นะครับต้นอาจหักได้เนาะ นะครับ อยู่ติดถนนนะครับอาจมีเสียงรถรบกวนเนาะก็ขออภัย โหเนี่ย ต้นนี้ถือว่า ใหญ่มากนะครับใหญ่มาก เนี่ย โดยรวมถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นี่ นี่ครับ ผลถือว่าสวย นะครับ สวยใช้ได้เลยทีเดียวเนาะ นะครับ นี่ เนี่ยอันนี้น่าจะเป็น Kingfisher นะครับเนี่ย ผมลองชิมอีกนะครับเพราะว่าผลอันนี้คือเป็นลูกแรกๆเขาจะโตเนาะนะครับผลเขาจะค่อนข้างโต นะครับ พื้นที่ก็ประมาณ งานกว่าๆเกือบสองงานเนาะนะครับ แถวนี้จะเป็นท้ายร่องก็จะเป็น ไม่ค่อยได้โดนแดดเพราะว่าโดนมีต้นไม้นะครับแล้วก็ดินค่อนข้างแห้งเพราะเป็นดินร่วนปนทราย เดี๋ยวชิมลูกนี้นะครับ ฟินมากนะครับ เก็บกินที่สวน แบบสดๆนะครับเนี่ย นี่กินช่วงบ่าย ถ้าเก็บตอนเช้าๆก่อนแดดออกนี่แบบ จะกรอบกว่านี้นะครับ แล้วมาดูสีเหลืองตัวนี้ เนี่ยตัวนี้จะ คนละสายพันธุ์กับที่กลมเนาะ นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดู กับอีกพันธุ์หนึ่งที่เป็นตัวนี้ เนี่ยอันนี้ก็คนละสายพันธุ์นะครับ นี่ครับเห็นไหม ลักษณะของลูกก็แตกต่างกันออกไปนะครับเนี่ย มาดูว่าเนี่ยเท่าที่ชิมคือตัวสีเหลืองตัวนี้จะอร่อยกว่าออกออกสีส้มๆเนาะ เดี๋ยวลองชิมดูอีกครั้งนะครับ อร่อยมาก ดูสีเหลืองตัวนี้ หวานมาก หวานนะครับตัวนี้เนี่ยสีเหลืองนี้จะหวานมากๆเลย โอ้โหสุดยอดนะครับเนี่ยปลูกทานได้นะครับอันนี้ปลูกที่เต่างอยสกลนครนะครับเป็นสวนของ ผมเองนะครับปลูกทุกปีเนาะ นะครับปลูกทุกปีก็ ขาย ขายที่หน้าสวนแล้วก็มีส่งบ้างนะครับเนาะ ถือว่า รสชาติ อร่อยนะครับอร่อยใช้ได้เลย นะครับ เนี่ย ต้นถือว่าสมบูรณ์มากนะครับปีนี้นะครับเรื่องโรคเรื่องหนอนก็จะน้อยนะครับ ก็มีหนอนนะครับโดยเฉพาะหนอนแล้วก็เดินเด็ดนะครับแล้วก็ส่วนโรคนี้ พวกใบนี้จะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยมีให้เจอเนาะ นะครับพวกเชื้อราพวกนี้นะครับเพราะด้วยสภาพอากาศแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันเนาะ นะครับ แต่ละปีก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับโดยสภาพอากาศสภาพแวดล้อมเพราะนั้นการดูแลรักษานะครับ อันนี้ผมเพาะต้นกล้าใส่ถาดเพาะกล้าก่อนนะครับก็อายุประมาณ ยี่สิบห้าวันนะครับถึงสามสิบวันไม่เกินนี้ก็ย้ายลงแปลงปลูก นะครับก่อนปลูกก็ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับสูตรสูตรสิบหก สิบหก แปด นะครับใส่ปุ๋ยก่อนนะฮะรองพื้นก่อนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับแล้วก็หลังปลูกได้ประมาณสี่สิบวันก็ใส่ปุ๋ยเร่งนะครับก็สูตรสิบหก สิบหก แปด เหมือนเดิมนะครับบวกกับปุ๋ยคอกนะครับใส่ไปแล้วก็ช่วงระยะออกดอกออกผลนะครับเนาะก็อายุประมาณเกือบสองเดือน นะครับก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสิบหก สิบหก สิบหก นะครับนะใส่ลงไป ครับมันก็ ต้นก็ถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ดอกค่อนข้างดกผลค่อนข้างดก นะครับผมก็สามารถ ลองปลูกดูได้นะครับผมก็วันนี้มีโอกาสพาเดินดูสวน นะครับมะเขือเทศนะครับก็พาแวะชิมแต่ละสายพันธุ์นะครับก็รสชาติถือว่าหวานใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมเอาไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ